ตำนานคนดัง ตำนานคนดังวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชีวิตล่าสุดครับของติ๋มเพ็ญพร อดีตเซ็กซี่สตาร์สุดอาภัพป่วยหนักผอมเหลือแต่กระดูกครับ เรียกได้ว่าเมื่อกว่า 40 ปีนะครับเคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงสุดๆเลยสำหรับคุณติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์ครับอดีตนางแบบและก็นักแสดงดาวรุ่งที่เคยฝากผลงานเอาไว้มากมายนะครับแต่ทว่าเหมือนชะตาเล่นตลกคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่ห้องเสื้อเพ็ญพรปิดกิจการลงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอเนี่ยจะไม่ได้ปูทางด้วยกลีบกุหลาบอีกต่อไปนะครับโดยคุณติ๋มเพ็ญพรครับเคยเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตสุดอาภัพนะครับหลังจากที่เฟดตัวเองเนี่ยออกจากวงการจนต้องผันตัวเองไปเป็นจิตรกรนะครับและก็หมอดูไพ่ยิปซีนานกว่า 10 ปีเลยเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมารักษาอาการป่วยจากบรรดาโรคร้ายที่รุมเร้านะครับจากที่อดีตเนี่ยเคยเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนักแสดงชื่อดังนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเหมือนโชคชะตาก็เล่นตลกนะครับโรคต่างๆก็เข้ามารุมเร้าเธอเป็นจำนวนมากเลยทั้งไทรอยด์ปลายเท้าชาหัวใจตีบซึมเศร้าถุงลมโป่งพองซึ่งเยอะมากๆด้วยความที่อาการป่วยเนี่ยกำเริบก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องหยุดทำงานครับและก็นอนพักรักษาตัวเนี่ยนานกว่า 1 เดือนแล้วอีกทั้งก็มีหลายโรคเนี่ยรุมเร้าจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับจากอาการหายใจไม่ทันนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นไทรอยด์ปลายเท้าชาและก็ถุงลมโป่งพอง ซึ่งเธอก็ได้บอกด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักแสดงก็ต้องมีบทสูบบุหรี่เธอก็ต้องทำและทำหลายครั้งเข้าก็ทำให้ติดอีกทั้งยังได้บอกทั้งน้ำตาว่าอยากจะกระโดดตึกตายไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วโดยเมื่อปี 2560 ครับเธอได้เปิดเผยในรายการดังถึงความทุกข์ในใจนะครับว่าเมื่อ 30 ปีเนี่ยดังมากคนบนรถเมล์เนี่ยกรี๊ดรถเมล์ชนกันเราทำงานต้องเลี้ยงครอบครัว 9 ชีวิตค่าตัวนางเอกแม้จะโด่งดังมากแต่ค่าตัวแค่ 300 ต้องส่งเสียครอบครัวให้เรียนแต่ตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้วไม่มีใครมาดูแลเราช้ำไหมส่วนตัวเราเองติดมากเลยไม่มีผู้ชายเคยมีแล้วรำคาญเขาต้องการเราพอเราไม่ให้ไม่มีอารมณ์เนี่ยก็อย่านะไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยไม่มีพระเอกมารับไปดินเนอร์จะไม่ยุ่งกับดาราด้วยกันเรามีแฟนคนแรกก็ย้ายบ้านแล้วก็เขาก็หาไม่เจอเขา hurt ก็ตามหาเราจนเขาเสียชีวิตตอนอายุ 28 ปีเราก็ฝังใจมากตอนนี้ป่วยเป็น 8-9 โรคเพราะไม่เคยหาหมอให้พี่น้องพ่อแม่แต่ไม่เคยให้ตัวเองเริ่มจากท้องร่วงก่อนจนเข้า ICU น้ำหนักเหลือ 30 กิโลกรัมจนมีแต่คนบอกว่าติ๋มไม่รอดแน่อายุ 60 ตอนนั้นกินแซลมอนดิบเข้าไปติดเชื้อตอนนี้รักษา 2 อย่างตาต้อกระจกผ่าแล้วใส่ตาเทียมแล้วไปหกล้มตาเนี่ยกระแทกโถส้วมก็ยิงเลเซอร์แล้วก็ดีขึ้นส่วนอาการไทรอยด์หมอเจาะไป 2 รูที่คอเสียงก็เปลี่ยนไม่มีเสียงกำลังรอฟังผลมีลูกสาวเพื่อนพาไปหาหมอล่าสุดเราก็มีอาการเดินขาลากก็พาไปฝังเข็มเพิ่งหายเพิ่งป่วยตอน 60 ถึงตอนนี้ 64 ส่วนเรื่องสูบบุหรี่เพราะเล่นหนังเขาให้สูบถ่ายหนัง ติดมา 40 กว่าปี ตอนนี้เลิกบุหรี่มา 3 ปี เป็นถุงลมโป่งพองรักษาหายแล้ว จะมีอาการเวลาเหนื่อย ส่วนโรคซึมเศร้าจากความเครียด เพราะน้องสาวจบศิลปากรทำงานถูกโกง เขาอยู่เขาใหญ่เขาเครียดหนัก เรารักเขาที่สุด เราไปรับน้องมาดูแล รู้ว่าน้องแย่ไม่เหลือแล้ว ทั้งบุหรี่เหล้าจนน้ำหนักเนี่ย 28 กิโลกรัม เราก็เศร้าไปด้วย เครียดจนคิดจะฆ่าตัวตาย เราก็ป่วยจนคิดจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายหลายครั้งอยู่เหมือนกัน เพราะโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้เนี่ยก็กินยา ตอนนี้เช่าห้อง 3,000 บาทอยู่ คนเราตายช้าหรือเร็วก็ปลงแล้ว อยากฝากคนที่จะคิดฆ่าตัวตายเนี่ยให้มีกำลังใจ คนไม่มีใครเหมือนเราต้องเข้มแข็ง ต้องมีเงินซื้อข้าวกิน ต้องมีเพื่อนที่ดีสักคน ชีวิตเราจนตั้งแต่เด็กจนแก่ ธรรมะมีส่วนทำให้เราสงบ ปลงไม่อยากได้อะไร ไม่ยึดติดแล้ว ตอนนี้วาดภาพขาย ภาพลายกนกหรือนูดก็ได้ แล้วก็รับสอนวาดภาพเพื่อการกุศลด้วย แล้วก็รับดูไพ่ยิปซี เราต้องสวดมนต์ทำใจให้สงบ ในวันที่แย่ๆเราก็ต้องสู้กันไป เพราะไม่รู้ว่าวันไหนเราจะไม่อยู่ จนกระทั่งครับล่าสุดคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ฮะ ได้เดินทางไปพบเจ้าตัวพร้อมนำเรื่องราวของเธอเนี่ยมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าอดีตนางแบบชื่อดังนั้นก็ยิ่งดูทรุดโทรมผอมลงไปมากครับ จากน้ำหนัก 46 กิโลกรัมฮะลดลงมาเหลือ 26 กิโลกรัม ขณะที่อาการของโรคไทรอยด์แล้วก็ถุงลมโป่งพองนี่ก็ยิ่งหนักขึ้นนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยระบุว่าตนเนี่ยก็อาศัยอยู่ในห้องเช่าคนเดียว มีคนสงสารก็คอยช่วยเหลือทั้งส่งข้าวส่งน้ำจ่ายค่าห้องให้ แต่ก่อนเคยเพ้นสีวาดภาพขายได้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทำไม่ไหวแล้ว ขณะที่ทางด้านของนักแสดงคนดังก็ได้เผยว่าได้เตรียมที่จะหาหมอมารักษาเจ้าตัว พร้อมกับได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปด้วยแล้วนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังนะครับคุณผู้ชมที่เจอมรสุมชีวิตเนี่ยหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ทางนี้ครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณติ๋มผ่านเรื่องร้ายๆ แล้วก็กลับมามีสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วด้วยนะครับ ตำนานคนดังวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ